นะฮะที่ว่าความตรงนี้ที่สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไรครับพี่เต้ครับ
ครับผมเป็นเขาเรียกว่า รูปภาพ
รูปภาพครับซึ่ง
มังกรเจ็ดเล็บ
มังกรเจ็ดเล็บนะฮะทำไมมังกรถึงต้องมีเจ็ดเล็บครับ
มังกรเจ็ดเล็บนี่หมายถึงอำนาจครับซึ่งรูปปั้นมังกรที่อยู่ทางขึ้นบริเวณทางขึ้นของพระราชวังด้านนี้ที่เรากำลังอยู่ตรงนี้นะฮะ
ครับ ครับ
จะมีแค่สี่เล็บเท่านั้นนะครับเพราะว่าความเป็นมาของประวัติศาสตร์เนี่ย เมื่อสมัยก่อนเกาหลีนี่ถูกจีนเขาข่มไว้อยู่
ครับ
นะครับแต่ว่าเขามีความรู้สึกว่าเขาอยากจะ
อยากจะ
หลุดพ้นออกมาจากสิ่งนั้นนะฮะก็เลยอยากจะมีมังกรเจ็ดเล็บเพื่อแสดงให้เห็นถึงอำนาจแต่จะให้จีนเข้ามาเห็นก็ไม่ได้ก็เลยต้องไป
ขึ้น ใช่เพราะ
ทำลายมังกรเนี่ยซ่อนไว้ในใต้หลังคาอีกที
ครับ เพราะเขาบอกว่าทูตจีนเนี่ยจะมาที่เกาหลีเนี่ยทุกๆ7
ครับ
เดือน
ทุกๆ7 เดือนเพื่อมาดูว่าเกาหลีเนี่ยย
นะครับ ยังอัยู่ในอำนาจของจีนไหม
ง อยู่ในอำนาจของจีนอยู่หรือเปล่าอะไรแบบนี้
ยังจะไปคบรัสเซียแล้วหรือยังอะไรอย่างนี้นะฮะ
ใช่ครับ ก็เลยต้องใช้วิธีในการซ่อนซึ่งเมื่อก่อนประตูด้านที่เราดูเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
ใช่ซึ่ง ครับ
ปิดตายมาตลอดเลย
ครับก็คือเป็นประตูด้านข้าง
นะครับ ใช่ครับ
ซึ่งประตูด้านหน้าจะเปิดอย่างเดียว
คือเข้าไปด้านหน้ายังไงก็มองไม่เห็นต้องเข้าด้านข้างถึงจะมองเห็น
เพราะว่า
เป็นอย่างนี้
นั่นเนี่ยฮะเรียกได้ว่าเป็นการสร้างที่ได้แบบว่า
นะครับ ครับ
สุดยอดมาก
สุดยอด
มานะฮะพระราชวังเคียงบ๊อบกับ Happy World Holiday ครับ
ค่าเข้า
ค่าเข้า
2,400 เยนเอ้ย2,400 วอนนะครับนี่นะฮะซึ่งถ้าเกิดมากับ
วอน ครับ
ทัวร์ของเรานะครับก็ไม่ต้องจ่ายแล้วครับรวมอย่างนี้หมดแล้วนะครับนี่เลยนะฮะ
ทัวร์เนี่ย มาฟรีฮะ
Center Korea
นะ
นี่นะฮะ
กับ Happy World Holiday นั่นเอง
สุดยอดครับ
นะก็ทริปแรกของเรา 18,900 บาท
ครับ
ครับ ไงก็เข้าไปดูได้นะฮะรายละเอียดเพิ่มเติมที่เว็บไซต์ครับ www.happyworldholiday.com
ครับผม
หรือว่าใครที่อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยก็ฟังได้กับ X9925 เจียงใหม่เจ้า
ทุกช่วงดีเจเลย
ทุกช่วงดีเจของเราเลยนะฮะโอ้บันไดสูงมาก
ครับผม บันไดสูงมากนะครับเดี๋ยวขอลงบันไดก่อนนะครับ
<laughs> เดี๋ยวนะ ไม่อยากหน้าคว่ำลงไปครับ เดี๋ยวมีที่เที่ยวอีกเยอะแยะตามไปกันดูฮะ
ครับผม
อันนี้คือที่ว่าความในพระราชวังเคียงป๊อปครับ